เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วเอ่อเริ่มมีการแกะตัวหนังสือตัวพิมพ์จากสยามแล้วตอนที่เขาส่งไปแกะที่ที่พม่าค่ะเอ่อแพทเคยอ่านเจอว่ามีทายาทเชื้อสายโยเดียเนี่ยเป็นคนช่วยแกะตัวหนังสือไทยที่เป็นตัวพิมพ์เอ่อแล้วไม่ไม่ทราบว่าอย่างอย่างตอนเนี้ยค่ะยังยังพอที่แบบจะอ่านหนังสือภาษาไทยได้อยู่บ้างไหมคะ
จริงๆจริงๆเรื่องหลักฐานนี้น่าน่าจะล่าสุดมันมีการเล่ากันว่าการการทำแป้นพิมพ์ในสมัยของอ่าคนที่คิดการพิมพ์คนแรกในสยามใครจำจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามีการไปทำแป้นพิมพ์แรกที่ประเทศพม่า ปรากฏว่าตัวหนังสือมาจากพม่าเป็นที่แรกอ่าแต่ว่าถ้าเป็นภาษาพม่าที่เขียนจริงๆแล้วเนี่ยทางทางรุ่น
อ่าใช่
generation คุณยายที่เป็นชาวบ้านเนี่ยไม่น่านะครับพี่ปัน
น่าไม่น่าจะทราบครับ
ตอนนี้ไม่น่าทราบแล้วนะครับเลือนไปหมดแล้ว
เพราะว่า generation นี้เป็นชาวไร่ชาวสวนธรรมดาน่าจะไม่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 ได้แบบไม่ได้ไม่ได้มีส่วนร่วมในในตรงนี้นะครับ
อ่า ครับ
แต่ว่าก็มีเชื้อสายวิทยาที่เป็นระดับอ่าระดับด็อกเตอร์
อ่า ไฮโซอ่ะที่เป็นมีฐานะ
อ่าก็ก็ก็อยู่ในนักวิชาการพม่าก็ยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าท่านก็คิดเหมือนเราคือไม่มีใครพูดถึงกูไม่พูดประมาณนั้นครับเพราะว่า
ครับอ่า โอเค
บางทีการ refer ไปสุ่มสี่สุ่มห้าคนก็จะมองว่าบ้านะครับ พวกนี้ก็เหมือนกันแม้กระทั่งเชื้อสายพระราชวงศ์มั่นภูหลวงก็เหมือนกันเขาก็จะค่อนข้างไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะพูดครับท่านใดมีอ่ะให้อีกหนึ่งคำถามมีใครอยากถามไหมครับ
โอ้โหแล้วแล้วยกพร้อมกันทำไงเนี่ย
อ่ะโอเคอ่ะให้ให้ทั้งสองเลยให้ทั้งสองสุดท้ายเลยให้สองสุดท้ายอ่ะโอเค
สวัสดีค่ะคุณยายยินดีต้อนรับนะคะสู่อ่าอยุธยาอีกครั้งนะคะแล้วก็อยากจะถามคุณยายว่า พอคุณยายกลับไปที่หมู่บ้านสุขะคุณยายจะเล่าให้ลูกหลานทางหมู่บ้านอย่างไรบ้างคะถึงความประทับใจในครั้งนี้ค่ะ
ပြောပြမှာပေါ့အမျိုးတွေကဒီလိုဒီလိုပဲလို့ကြိုဆိုလိုက်ကြတာကို။
กลับไปถึงบ้านแล้วคือยังมีหลานอยู่ อาจจะไปเล่าให้ฟังเลยรุ่นสู่รุ่นเพราะว่าคือที่นี่ที่เป็นบรรพบุรุษของเราที่อยู่อยุธยาก็ยังต้อนรับเราเป็นอย่างดีจะไปพูดให้อีกทีหนึ่งครับ
รับรองคุณยายเดินตั้งแต่หมู่บ้านแรกยันหมู่บ้านสุดท้ายเลยครับ
เสร็จแน่ ครับครับ คือคือแบบนี้ครับผมตอนที่ยายเขาจะออกมาเขาอิจฉากันทั้งหมู่บ้านเลยบอกว่าคือถ้ากลับมาคือต้องมาคุยนะต้องมาเมาส์กันนะอะไรประมาณนี้คือถ้ากลับไปต้องเมาส์กันแน่นอนครับผมครับ
โอ้ รับรองไอ้เจ็ดสิบแปดสิบหลังคาเรือนคุณยายเข้าทุกหลังคาเรือนแน่นอนครับ
ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีนะครับ คุณยายพัดน่ะซื้อให้พัดหน่อย
ตาเวบี้เด้เลยตาโตองเลยโตองแย่ติเลยว่าตามจ้าบุ
โอเคครับ ก็อยากถามทั้งสามคนเลยว่าตอนช่วงที่เรารู้กันมาเนาะมีทั้งเรื่องของแผ่นดินไหว เมื่อล่าสุดเนี่ย ตอนนั้นเป็นยังไงกันบ้างครับ
ไม่เป็นไรဟိုပါပေါ့နော်ငလင်လောက်တုန်းကပေါ့နော်ကိုရွာတွေပါထိခိုက်တာလေတဲ့
ဟိုပါဘောဇေဒီရွာတဲ့တော့သိပ်မထိခိုက်ပါဘူး။ကျောင်းမှာတော့ဇေဒီနည်းနည်းအက်သွားတယ်အုတ်တံတိုင်းနည်းနည်းအက်သွားတာလောက်ပါ။သိပ်ကြီးကြီးမားမားတော့မရှိ
ตอนแผ่นดินไหวนะครับ คือหมู่บ้านสุขาไม่กระทบเยอะเท่าไหร่ มีแต่ที่ในวัดที่เป็นเป็นพระโบราณที่เป็นวิหารเล็กๆน้อยๆมันมีรอยร้าวเกิดขึ้นครับผม ส่วนที่ในหมู่บ้านที่คนเขาอยู่กันก็คือบ้านเดินไม่เป็นไรไม่มีการถล่มครับ
แต่ว่าทุ่งนามีรอยมีรอยแยกนะครับ แต่ในชาวบ้านคือด้วยความที่เขาปลูกบ้านแบบเหมือนเหมือนคนโบราณบ้านเราครับ คือยกพื้นสูง มันก็เลยเป็นบ้านไม้ซะส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับ มีแค่แหลมมาอยู่หลังเดียวที่เป็นบ้านปูนเพราะว่าแก
ขายที่
แกขายที่ที่ที่อื่นได้แกก็เลยสร้างบ้านเป็นบ้านปูน จะมีอันนั้นอันเดียวที่เป็นบ้านปูนนั่นก็เป็นบ้านไม้หมดเลยนั้นจะไม่ได้รับผลกระทบใด ๆ ทั้งสิ้นครับ มีแค่ร้าวนี้หน่อยๆแต่ก็ไม่ได้มากครับ
โอเค
ครับก็แล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับ คุณยายหิวข้าวแล้วไหมครับ
ทำมิซาบิลาอะไรทำมิซาบิลา
ซาบี
หิวแล้วโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับอ่าโอเคพี่ปันคุณยายน่าจะเหนื่อย
เป็น เป็นคำถามสุดท้ายที่ปิดจบได้ดีที่สุดเลยค่ะ
อ๋อโอเคแต่มี